ตอนนี้ เรามาดู เรามาดูน้องนักเลงใหญ่ <laughs> คุณตาเปลี่ยนชื่อให้ใหม่แล้วเป็นน้องนักเลงใหญ่แล้ว น้องไหมทอง กำลังกินอาหารพี่ปอย ก็แม่ปอย น้องไหมชอบไก่นะคะ น้องไหมชอบกินไก่
ขอมือหน่อย
เห็นไหม
ขอมือหน่อย
เห็นไหม ชอบมากเลย ชอบกินไก่แล้วเจ้านี้
เอ้ยเอ้ย ขอมือหน่อย ขอมือก่อน
อีกคลิปหนึ่งนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ให้ดู อ่า ความน่ารักของไหมทองกำลังขออาหารกับแม่นะคะ กำลังขออาหารกับแม่ปอยนะคะ
กระดูกหน่อย
อืม แม่ปอยเอาให้ ถ้าไม่แข็งมากก็ไม่เป็นไร อ่ะ เอา เอา โอ้โห ใจร้อน แม่ปอย ไหมทองหิวแล้วค่ะ ไหมทองหิวแล้วค่ะ วันนี้
กระดูก
วันนี้ยายเปียกเลี้ยงไข่ต้ม และแม่ปอยเลี้ยงไก่
กระดูก
เลี้ยงไก่ทอดได้ได้อยู่
มั่นใจ
เออ กินเยอะกว่านี้ก็กินมาแล้ว <laughs> ฟันดี
ปั้น
<laughs> ฟันแข็งแกร่งมากเลยไหมทอง
เกี่ยวซะก่อน เคี้ยวก่อน
อืม
โอ้
อันนี้ก็มาขออาหารกับแม่ปอยนะคะ น้องไหมทอง ก็จะกิน
อันนี้จ้ะอันนี้ก่อน อันเนี้ย
อร่อยไหมคะ นี่แหละ เล่นเหนื่อยแล้วก็มาก็ขออาหารเลย เมื่อสักครู่นี้ถ่ายไม่ทันเนาะ ตอนเขายืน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  ยืนสองขา นานมากป้ายายก็มาถ่ายไม่ทันน้องขออาหารนะคะ ให้ดูความน่ารักของน้องไหมทอง
ยืนอีกไหม
ก็ยังอยู่ตรงซุ้มน้ำตกนะคะ ตรงบ่อน้ำตกตรงนี้ยังได้ยินเสียงจ๊อกแจ๊ก
ยืนอีกไหม ยืนอีกไหม
แล้วก็ดูความน่ารักของน้องไหมทองนะคะ
อันเนี้ย
อ่า คลิปนี้ป้าก็จะฝากความน่ารักของไหมทองที่เขาขออาหารอ้อนขออาหารกับแม่ปอยนะคะ กินไก่น้องไหมทองชอบกินไก่ค่ะ คุณยาย ไหมทองชอบกินไก่ค่ะคุณยาย
เมื่อนี้คือนางเรียบร้อยแท้
และไข่ก็กิน
ฮะ ทำไมวันนี้นั่งเรียบร้อยจัง
อันนี้ อันนี้อิ่มแล้วค่ะ
อ๋อ
วันนี้อิ่มแล้วทานไข่ต้มของคุณยายไปเยอะแล้วนะคะ
โอ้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  นั่น เมื่อกี้
อันนี้ถ้า ถ้าไม่ชอบมากๆจะไม่กินเลยนะเนี่ย เพราะว่าอิ่มแล้ว
เมื่อกี้ยืนตั้งนาน
เออ เพราะว่าอิ่มแล้วนี่เขาชอบไก่มากนะคะ
เอาใหม่เอาใหม่
เขาก็เลยอ้อนขอนะคะ นี่ โอ้ย อ้อนขอไก่กับแม่ปอยเลย น้องไหมเนาะ อืม อันนี้คือของชอบ แต่ถ้าไม่ใช่ของชอบนี่จะไม่กินละ เพราะว่าหนูอิ่มบ้างละ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ คอยนั่งนั่ง
เอ้ย คอยคอย
นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน นั่งลงก่อนเร็ว นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เนี่ย ถ้า ถ้าอิ่มบ้างแล้วก็จะไม่ ไม่ค่อยทำตามเท่าไหร่นะคะ อิ่มแล้วก็ไม่ค่อยจะทำตามเท่าไหร่ แต่ถ้าเขายังไม่อิ่มนี้ โอ้ ให้ทำอะไรก็ทำนะ
มือ <laughs> มือ
ก็น่ารักนะ ดูที่อ้อนขออาหารกับแม่ปอย น้องไหมทอง ขออาหารกับแม่ปอยค่ะ
สอดใหม่
เออ น้องไหมชอบกินไก่ค่ะแม่ปอยดูนั่งขอดูสิ อ้วนตะลุกปุ๊กนะน้องไหมทองตอนนี้ เป็นเด็กหญิงอยู่เลยแต่ว่าหุ่นเขารูปร่างเขาเหมือนกับหมาเป็นจะเป็นสาวแล้วเนี่ยยังไม่ได้ฉีดวัคซีน ยังไม่ครบสามเดือนนะคะเพิ่งจะเดือนกว่าใช่ไหม เกือบจะสองเดือนแล้วล่ะเดี๋ยวก็ฉีดได้ละ แต่ตัวโตมากเลยเพราะว่าเขาเป็นพันธุ์หมาใหญ่เนาะ พันธุ์อะไรนะแม่ปอย
โกเดียว
โกลเด้นอืมโกลเด้นผสมนะคะ
ผม
อ่าโกลเด้นผสมก็ไม่ใช่โกลเด้นอ่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะก็เป็นลูกผสมแต่
แต่ก็ตัวโต
แต่เขาก็ตัวโตดูหูเขา
มือมือเริ่ม
ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะหูเอ่อมี เอ่ออะไรนะเขาเรียกขนผม <laughs> ยายกำลังจะบอกว่าผมมีขนอยู่ตรงหูบางๆยาวๆออกมาเหมือนผมคนเลยถ้าโตกว่านี้ยาวกว่านี้อีกนิดเอาริบบิ้นมาผูกคงจะสวยมากนะคะเปียให้หรือว่าเอากิ๊บมาติดนะคะ
พร้อมก่อน พร้อมก่อน
เออดูน้องไหมเนี่ย
ติดคลิปหนาเลยบาทยายขนาดผม
อ่าติดกิ๊บน่ารัก
ยายผมยาว
ติดกิ๊บน่ารักก็คงจะสวยงามมากเลยน้องไหม อ่าดูจิ
ยาวไปเล่นไปเล่น ยังไม่อิ่มบ่
คลิปนี้ป้าพามาชม
ยังไม่อิ่ม
น้องไหมทอง ขออาหารอ้อนขออาหารจากแม่ปอยนะคะ
ขอมือก่อนโอ
เออ้น่ารักอันนี้ชอบจริงๆค่ะ
ยเก่งจังเลย
แม่ปอยไหมทองชอบ กินไก่ค่ะ อืมถ้าหิวกว่านี้นะถ้าถ้ายายไม่เอาไข่ต้มให้กินก่อนเนาะน้องไหมนี่จะ บอกให้ทำอะไรก็จะทำเลยเพราะว่าเขาชอบกินไก่นะคะ
ขอมือหน่อย
อืมแต่ตอนนี้เหนื่อย
ขอมือหน่อย
เอ่อกินอิ่มแล้วก็
เอา เอา
กินอิ่มแล้วก็ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยอยากจะทำแต่ก็ยังอยากกินอยู่
ขอมือหน่อย
อืมอยากกินอยู่เนาะ อืมป้อนกัน
เคี้ยวดีๆนะ
ป้อนกันเลยลูกสาว ป้อนกันเลยลูกสาวไหมทอง
ไปแล้ว
ยังแย่ยี่นี่ก็จะมาแย่งอีหยากินแล้วเอาไปเสื่องไว้ใส่เนาะบาทนี่เนาะ ไหมทอง ไหมทองเอาไปซ่อนไว้ไหนลูก
มันหอมอ่ะ
<laughs>
เขาผึ่งสอดใหม่ๆไปเอ้า
เออ เอา พอพออิ่มแล้วก็จะเอาไปแอบซ่อนไว้บ้างนะคะไว้กินเวลาที่เขาหิวเขาก็จะไปเอาออกมากิน อ่าเหมือนเมื่อก่อนน้องคอฟฟี่เนาะคอฟฟี่ชอบเอาอาหารไปซ่อนไว้ในกระถางดอกไม้
เขาตีชอบซ่อน
เมื่อก่อนน้องคอฟฟี่เอาอาหารไปซ่อนไว้ในกระถางดอกไม้ก็ก็มากินกับเพื่อนนะ เนี่ยฉลาดแกมโกง
อันนั้นโกง
<laughs> เออฉลาดแกมโกงเลยน้องคอฟฟี่น้องหมาเรา รุ่นก่อนนะคะ ก็เอาไปซ่อนไว้ที่กระถางก็เราเอามือ
เดินไปแล้วไปแล้ว
แล้วก็เอาเอาเอามือของเขาเขี่ยเขี่ยเขี่ยใบไม้มากลบไว้ ทีนี้
ไปหาตาแล้ว
มากินกับเพื่อนเฉยเลยแต่ว่าพอเพื่อนกินหมดแล้วตัวเองหิวทีนี้ก็ไปเอาออกมาจากกระถางดอกไม้มากินอันนี้ก็เล่าเรื่องน้องหมาน่ารักสู่กันฟังนะคะ
ไปอยู่กับตาแล้ว
เหรอไปหาคุณตาแล้วเหรอ
ไป
อิ่มแล้วไปแล้วค่ะ ก็สำหรับคลิปน้องไหมทองอ้อนขออาหาร
มาอีกไหม
อ่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาขออีกแล้ว <laughs> ก็จะวิ่งไปวิ่งมานะ มีความสุขนะคะ
ขออะไร
มีความสุขมากเลยสำหรับน้องไหมทองนะคะ วิ่งไปหาคุณตาทีวิ่งมาหาแม่ที
ขอมือก่อน
มาหาแม่ปอยที โอ้ยมีความสุขจังเลยนะคะ มีความสุขจังเลยค่ะ วิ่งไปวิ่งมา ค่ะสำหรับคลิปน้องไหมทองสั้นๆ ป้าก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ให้ดูความน่ารักของน้องไหมทองค่ะ ไหมทอง สวัสดีหน่อย <laughs> ไหมทอง อ่า สวัสดีค่ะ
ไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
ไปแล้ว